โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่อง หูฟัง omthing AirFree ครับ ที่เป็น In-Ear ตัวนี้ ซึ่งของ ตอนนี้ที่เขากำลังรีวิวกัน ซึ่งหลายๆคนนะ ซึ่งผมก็ไปดูรีวิวมาครับ แล้วก็ซื้อมาเหมือนกัน ซึ่งถ้าถามผมผมอธิบายขั้นแรกก่อน เรื่องเสียง ก็เป็นอย่างที่เขาอธิบายจริงๆครับ แต่ว่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ และตัดสินใจว่าจะใช้หู True Wireless ผมอธิบายแบบนี้ เรื่องการตัดเสียงครับ คุณเห็นจุกยางตรงนี้ไหมครับ ในกล่องจะมีให้มา3ไซส์ ซึ่งอันนี้คือไซส์เล็กสุด เรื่องการตัดเสียงรบกวนภายนอกครับ มัน 100% อยู่แล้วครับ เพราะว่าหูจุกเนี้ยด้วยการออกแบบให้มันมนๆแบบนี้ครับ พอใส่ไปในหูเสร็จปุ๊บ มันจะปิดรูหูเราเลย มันก็ไม่มีเสียงภายนอกอยู่แล้วครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งใช้ ส่วนคนที่เคยใช้อยู่แล้วครับ หูประเภทนี้ ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจได้ว่า จุกเนี่ย มันจะไปปิดปุ๊บ จะทำให้อากาศไม่ออกมา มันเป็นศูนย์อากาศครับ แล้วมันก็จะอื้ออึงอยู่ในหูเรา ซึ่ง เราไม่สามารถอย่าว่าแต่สองข้างพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้างเดียวนานๆเนี่ย จนแบตหมดเนี่ย ผมว่ายากเลย ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ย ก็ยังยากเลยครับ ซึ่งยิ่งถ้าคนที่เพิ่งเคยลองอ่ะ ก็จะต้องบอกโอ้โห หูแบบนี้มันไม่ดีไม่ไหว ซึ่งผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับ วิธีที่ทำให้ไอเนี้ยใส่ได้นาน จนแบตหมด หรือใส่พร้อมๆกันได้สองข้างครับ คุณต้องไปหาจุก ยางที่เล็กกว่าครับ เล็กกว่าที่เขาให้มาด้วยนะ ซึ่งมันก็จะมีขายอยู่ตาม Lazada Shopee มีหมดอยู่แล้วครับ จุกยางที่เล็กกว่า ซึ่งเนี้ยผมได้ทดลองแล้ว ผมก็ใช้จริงมาแล้วว่าใช้จนแบตหมดนะครับ ใช้ได้หรือจะใช้พร้อมกันสองข้างก็ใช้ได้ โดยที่ มันอาจจะไม่ตัดเสียงรบกวนภายนอก 100% ครับ แต่มันจะไม่จุกจนทำให้ คุณอื้ออึงอยู่ในหัวเนี่ยครับ คุณจะใช้งานได้นาน โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้ ผมแนะนำว่า คุณอย่าไปโทษหัวหูแบบนี้มันใช้ไม่ได้ คุณต้องไปหาจุกยางที่เล็กลงครับ ปัญหาตรงนี้ก็จะหมดนะซึ่งผมยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องตัดเสียง 100% ครับ แค่จุกขนาดนี้ที่เล็กลงนี่ก็แทบจะไม่ได้ยินภายนอกแล้วนะครับ ถ้าใส่พร้อมกันสองหู ส่วน ดีไซน์ครับ ผมให้ดีไซน์ รูปแบบเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าเป็นการดีไซน์ ที่ดีมากครับ จะให้เต็ม10ก็ยังได้นะครับ ด้วยเหตุผลว่าอย่างนี้ครับ มันเป็นทัช เวลาเราจับก้านครับ เวลาเราจับก้าน เวลาเราใส่หูไปครับ จับก้าน จับตรงนี้ มันจะไม่โดนตัวที่ทัช ซึ่งมันเป็นหลุมเข้ามาข้างในครับ ทำให้มันไม่หยุด เพลง ใช่ ถึงมันจะมีระบบโดน2ครั้ง ซึ่งดีเข้าไปอีก ถึงจะหยุดเพลง แต่นี่คือถึงจะครั้งเดียวครับ ด้วยการดีไซน์อย่างนี้ครับ ใส่เข้ามาในหู ใช้งานจริง จะไม่หยุด ถามว่ามันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ ดูหูแบบนี้ครับ มันเป็นทัชเหมือนกันครับ แค่จับอะแค่จับใส่หู แค่ไปโดนตั้งนิดนึง มันก็จะหยุด มันก็จะหยุดทำงาน หรือว่าเพลงหยุดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับมันเป็นทัชแค่ไปโดนครับ เวลาใส่หูต้องยัดวางไปในหูครับมันจะโดนได้แต่ไอ้รุ่นแบบนี้ครับ omthing ตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยไม่มีปัญหาด้านนี้แน่นอนครับ ต้องถือว่า ตัวนี้ผมให้การดีไซน์ในการไว้บนหูเนี่ยถือว่าดีมากครับ ให้10ก็ยังได้นะครับถ้าถามจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนสำหรับอย่างที่บอกครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อไอ หาจุกที่มันเล็กลงก่อนเพราะไม่งั้นคุณก็จะ ใช้ได้นานไม่ได้นานจริงๆใช้งานจริงๆอ่ะไม่ได้นาน จนแบตหมดครับส่วน มีหลายคนผมไปดูมาแล้วนะครับหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมฟังผิดหรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่สามารถจะ ใช้ทีละหูได้เหมือนกับหูจีนทั่วๆไปคือใช้หูซ้ายแบตหมดมาเปลี่ยนเป็นหูขวาคือใช้ทีละข้างได้ซึ่งผมไปทดลองนะครับไม่จริงนะครับ อันเนี้ยที่จะเห็นนี่คือไฟขึ้นสีน้ำเงินข้างเดียวเพราะว่าอีกข้างหนึ่งครับ แบตมันเต็มแล้วอันเนี้ยไม่เต็มผมไม่ใช้งานมาจนแบตหมดมันก็ยังชาร์จอยู่ครับ ผมอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับกล้อง อธิบายขั้นแรกนี้ก่อน เดี๋ยวอธิบายนี้ก่อนครับวิธีจะ reset หูครับหนึ่งเปิดฝาไว้ครับกด ตรงกลางค้างไว้พร้อมกันประมาณ5-6 5-7 วิครับจนไฟตรงกลางขึ้นสีขาวสว่างทั้งสองข้าง นั่นคือการเซตหูใหม่ครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคือ อันนี้คือหูฟัง ผมเข้าบลูทูธผมก่อนนะครับนี่คือ omthing ผมจะหยิบขึ้นมาให้ดู ที่ผมขอผมอาจจะได้ยินผิดแต่ผมขอประท้วงของหลายๆคนที่ทำคลิปเช่น หูซ้าย หูขวาได้หูเดียว หูขวาได้หูเดียวถ้าใช้งานข้างเดียวหูซ้ายไม่สามารถใช้งานข้างเดียวได้ ซึ่งไม่จริงครับผมลองแล้วผมอธิบายแบบนี้ก่อนผมลองแล้วครับ ไม่จริง เดี๋ยวงั้นผมจะดึงพร้อมกันสองข้างก่อน ผมทดลองให้ดูเลยครับ พร้อมกันสองข้างมันก็จะขึ้นไฟกระพริบก่อนครับ คราวนี้ ผมจริงๆนะครับมันก็คงจะเชื่อมต่อเลยแต่ว่าผม ด้วยเหตุผลมาให้จับคู่ใหม่ด้วยเหตุผลว่าผมไปลองเชื่อมกับมือถือตัวอื่นแล้ว ผมขอประท้วงสองเหตุ ซึ่งผมอาจจะได้ยินผิดจากคนอื่นนะครับหนึ่งเขาบอกว่าใช้ได้ข้างขวาข้างเดียวเวลาใช้ข้างเดียวข้างซ้ายมันไม่สามารถใช้ข้างเดียวได้ซึ่งไม่จริงผมทดลองแล้ว สอง ก่อนจะย้ายไปเช่นติดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ข้างหน้าผมหรือมือถือเครื่องอื่นๆจำเป็นที่จะต้อง ลบหรือตัด ออกลบชื่อ ก่อน เพื่อที่จะไปเห็นของอันอื่น ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ หรือผมอาจจะได้ยินผิดนะ จริง ๆ แล้วก็คือแค่เราปิดบลูทูธของอีกอันหนึ่งครับ มันก็ไปขึ้นอีกอันหนึ่งอยู่ดี ซึ่งเราสามารถทิ้งเชื่อมไว้ได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้คือมันไปเชื่อมกับมือถือผมแล้ว ทั้งสองข้างครับ ผมไม่ทดลองเสียงนะ เพราะว่าทุกคนทดลองมาให้หมดแล้ว ทั้งสองข้าง เช่น ตอนนี้ผมใส่คืนไปหนึ่งข้าง เหลือข้างขวาครับ เหลือข้างขวา เหลือข้างขวายังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ดู เหลือข้างขวายังเชื่อมต่ออยู่ครับ มันยังทำการเชื่อมต่ออยู่ ดังนั้นผมใส่คืนนะครับ ผมใส่คืนกล่องไปแล้ว มันทำการตัดการเชื่อมต่อไปแล้ว ผมหยิบข้างซ้ายนะครับ ผมหยิบข้างซ้ายมาให้ดู ข้างซ้ายมีไฟกระพริบอยู่นะครับ เราจะเห็นจากในจอ กระพริบอยู่ เชื่อมต่อไปแล้วครับ ก็หมายความว่ามันใช้ทีละข้างได้ ใช้พร้อมกันได้ รุ่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สองชื่อครับ ชื่อเดียวกัน มันจะมีนะหูฟังบางอัน มันจะขึ้นชื่อเนี่ย ชื่อเดียวกัน แต่ว่าซ้ายข้างหูขวาข้างมันใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่อันนี้คือใช้ได้ ซึ่งผมทำให้ดูแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าคนนี้ผมใส่คืนกล่องก่อน ผมใส่คืนกล่องไปแล้วนะครับ ใส่คืนกล่องไปแล้วก็จะตัด คราวนี้ผมจะปิด ครับ คือตอนนี้ผมได้ปิดไปแล้ว ใส่ไปในกล่องเรียบร้อย ตอนนี้ผมจะทำการปิดบลูทูธของผม โดยที่ผมยังเอาชื่อ omthing ไว้ แล้วมาดูคอมกันครับ มาดูที่คอม อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ มาดูที่คอมนะครับ ตอนนี้ ผมให้ดูก่อน ตอนนี้ครับ ไม่มี omthing ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะเลยนะ ผมเอามือถือออกก่อนครับแป๊บนึง ให้มันใกล้นิดนึงครับ ตอนนี้ครับ ยังไม่มีชื่อ omthing ขึ้น ผมจะดึงมือถือ ผมจะดึงหูฟังขึ้นมา มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูโอเคต้องรอสักแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมก็รอสักแป๊บหนึ่ง เพื่อให้บลูทูธนี่เห็น แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ อันล่างสุดเนี่ยครับ omthing Free ก็หมายความว่า ถึงเราจะเชื่อมกับมือถือไว้ มันก็ขึ้นที่อื่นได้ครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ไปลบ ผมอาจจะฟังผิดนะครับ ผมฟังมาจากทีแรกที่ผมดูรีวิวคือต้องลบชื่ออันเก่าก่อนเพื่อมาอันใหม่ ซึ่งก็ ไม่จริงนะครับก็คืออันนี้หรือว่ามือถือที่ผมใช้ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมก็แค่ปิดบลูทูธอันเก่าที่ใช้อยู่ เราก็ค้นหามันก็จะเจออยู่ดีครับ หมายความว่า มันก็ไม่จำเป็นจะ ต้องลบชื่อหรือถอนการติดตั้งจากอะไรทั้งนั้นแหละครับ แค่เวลาใช้มันใช้ได้แค่หนึ่งอย่างตามหูบลูทูธหู True Wireless ทั่วไป ผมอธิบายแบบนี้ก่อน โอเคนะครับ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมปิดคอมก่อน ดังนั้น เรามาดูกันต่อครับ ก็หมายความว่า หู omthing ใช้งานได้เนี่ยครับ เพราะถ้ามันชาร์จอยู่มันจะต้องขึ้นไฟ2อัน ถ้ามันดับคือแบตเต็มครับ หมายถึงว่าผมสรุปก่อน ง่ายๆสำหรับคนที่จะซื้อใช้เงินประมาณ700 บาท ถามผมว่าคุ้มไหม คุ้มอยู่ครับสำหรับคนที่เข้าใจว่าจะใช้มันยังไงครับ ส่วนระบบอื่นเนี่ยผมไม่ทดลองให้ดูนะครับ เวลาเราจะหยุดเพลง หรือให้เพลงไปต่อก็กด2ครั้ง เวลาคนโทรมาก็กด2ครั้ง กดที่หูครับ แตะสัมผัสเรียกสัมผัสเรียกกดเพราะมันใช้สัมผัสครับ ใช้แตะ ก็คุ้มสำหรับคนที่ใช้เป็น แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอาจจะยังงงๆอยู่ เอ๊ะหรืออาจจะตัดสินใจอยู่ว่าควรจะใช้ดีไหม ผมอธิบายแบบนี้ก่อนครับ ขั้นแรกคือมันสามารถใช้ทีละข้างได้ มันสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายๆอันได้ โดยที่ อุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก่อนจะไปใช้เครื่องอื่น เราก็ปิดบลูทูธไปก่อนครับ เดี๋ยวมันจะไปเชื่อมมันเก่า แล้วก็มันมีแอปให้โหลด เพื่อจะอัปเดตซอฟต์แวร์หูด้วย ขั้นแรกส่วนสิ่งที่เขาแถมมาก็มีสายชาร์จกับหูจุกๆหลายๆอันครับ หลายๆไซส์ซึ่งผมแนะนำว่าให้ไปหาไซส์อื่น ซึ่งเล็กสุดเล็กกว่าที่เขาให้มา เราจะทำงานได้ดีกว่า ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้หรือตัดสินใจจะซื้อนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ แต่ส่วนคนที่เคยใช้อยู่แล้ว ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจ ว่า จุกเนี่ยมันทำให้เรา จุกเนี่ยมันทำให้เรา ต้องเรียกว่า มีผลในการใช้งานได้ยาวๆจริงๆ ส่วนการโทรการอะไรมีคนไปทดลองให้หมดแล้วล่ะครับผมก็ไม่ทดลองให้ดูหรอกนะครับ เพราะว่า การฟังเพลงหูคนแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ส่วนการรับโทรผมลองแล้วก็ใช้ได้ปกติดีครับ ไม่ว่าจะโทรด้วย Facebook Line หรือโทรศัพท์ปกติ ถือว่าใช้งานได้ดี 700ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ แต่สำหรับคนที่ เอ๊ะ เราควรจะใช้เงิน 700 ในการซื้อไหม หูพวกนี้ถ้าเกินพันผมก็คิดไว้ก่อนแล้วนะครับ ว่ามันจำเป็นไหม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่แบบว่า โอ้โห หูเท่าไหร่สู้หลักหมื่น 5,000แต่ ก็ต้องถามว่าถ้าคุณมีตังค์ไม่ได้เหลือร้อนใครก็ตามสบายครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่ม ผมจะบอกว่าไอ้ in-ear เนี่ยครับมันอาจจะใช้ยากครับ ให้ไปหาหูที่แบบ ที่มันเป็นคล้ายๆ iPhone ครับ มันก็จะไม่มีจุกครับ แต่ว่ามันก็จะใช้ง่าย มันจะใช้ง่ายครับ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะ ผมก็ไม่อธิบาย เพราะว่ามันนี่มาเรื่อง omthing แต่ถ้าใคร สงสัยก็ถามมาครับ ถามมาในพิมพ์ข้อความมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะตอบให้ว่าให้ไปหารุ่นไหน Mifo 02 ก็ถือว่าดีครับ แต่ราคาเนี่ย ขายในไทยอยู่ประมาณ 1,900 ครับ แต่ผมแนะนำว่า ขายในไทยอยู่ประมาณ 1,900 ผมแนะนำว่าให้คุณ ไป ซื้อใน Lazada ครับ จะมีอยู่1 ล้านครับ ที่ขายไม่เกินพัน คุณไปซื้อใช้ได้ ถ้าเป็นหูแบบ iPhone นะครับ มันจะไม่มีจุก มันจะใส่สบายกว่าแบบนี้ แต่ราคาก็สูงหน่อย แต่ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าเราจะใช้ อย่างตัวนี้ครับของจีนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จมือถือได้ด้วยครับ ตัวนี้สามารถชาร์จมือถือได้ด้วยครับ แล้วก็มี แบตบอกหูทั้งสองฝั่งครับ มีไฟเตือน ใช้ได้เหมือน omthing ครับ จะมากกว่า omthing ด้วยซ้ำคือมันสามารถเปลี่ยนเพลงต่อไปได้ด้วย แต่ราคามันผมต้องบอกก่อนว่าราคามันอยู่ประมาณ ไม่เกินตัวนี้ครับ อยู่ไม่เกิน400ไปหาได้ครับ กล่องมันคือ ตัวนี้ครับกล่อง ถามว่าเสียง สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ แล้วไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงมากนักโอ้โหต้องเอาเป็นแบบ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมถือว่าอันนี้ใช้ได้นะครับ เป็นเสียงที่ใช้ได้นะ อาจจะให้สัก7สัก8อะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าใช้ได้ก็ไม่ดีมากแต่ใช้ได้ครับ แต่ในราคาที่แบบคนสำหรับ คนที่หัดเริ่มใช้ครับ ผมถือว่า ไปลองซื้อใน Lazada มีครับ ก็ดูให้มันกล่องเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นหูแบบนี้ มันชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ มันเป็น power bank ในตัวมันเองและเป็น power bank กับมือถือได้ ฉุกเฉินไม่ก็ใช้ได้ครับ ในราคาที่ไม่สูง สำหรับคนที่ไม่คิดว่า คิดว่า700 600อะไรนี่ มันสูงไปสำหรับการหัดเริ่มลองใช้ ผมแนะนำว่าไปใช้ตัวพวกนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับ ตัวไม่เกิน400ครับ ไปลองหาดูใน Lazada มีครับ วันนี้ผมจบคลิปก่อน แต่สำหรับใครสงสัยส่วนอื่นของ omthing ที่อยากให้ผมลองทดสอบให้ ก่อนจะซื้อใช้จริงก็ ลองพิมพ์ข้อความมาครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ นะครับ อย่าลืมครับวิธี reset คือเปิดฝากล่องกดสัมผัสตรงกลางพร้อมๆกันค้างไว้จนไฟสัญญาณขึ้นสีขาว นิ่งๆ นั่นคือการ reset หูฟังครับ อยู่ประมาณ 5-7 วิครับ ลองกดค้างดู ผมถือว่าแต่พอถามผม 700 ที่เสียไป ผมถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง แต่ตัวเนี้ยซึ่ง 400 ไม่เกิน 400 เนี่ยครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 4 ชั่วโมง ดีไม่ดี 5 ชั่วโมงครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมทดลองมาแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจแต่ประมาณนี้ครับ อาจจะใช้ได้นานกว่า omthing ด้วย แต่เสียงมันก็สู้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกก่อน แต่สำหรับคนเพิ่งหัดเริ่ม ผมแนะนำว่าใช้ได้ครับ ถึงไอ้ยางลูกยางข้างในมันจะให้มาพอๆกับ omthing ครับ แต่เวลาใส่จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้จุกเข้าไปมากเหมือน omthing แต่ถ้าเราดันเข้าไปมันก็เหมือนกันครับจำเป็นที่จะต้องหาลูกยางเล็กๆมาสำหรับคนที่จำเป็นที่จะลองใช้หูประเภทนี้ครับ True Wireless ผมแนะนำว่าสะดวกสบายกับชีวิตเหมือนกัน ผมมีอยู่หลายอันครับ ยังไงวันนี้ผมขอจบคลิป omthing AirFree แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม